ถ้าพูดถึงลักษณะ เราจัดเป็นสามกองอันนี้ก็เคยมีคนพูดว่าทำไมคุณไม่ทำเป็น consolidate กอง
ค่ะรวมไปเลย
รวมไปเลยรวมบัญชีไว้ให้มันจบ ไอ้คนที่เขาได้อย่างนั้น
อืม
ใช่ไหมต่อหัว เวลาเขาจัด และการคุ้มครอง เรื่องออกแบบ เป็นมาตรฐาน ต่อ เช่นกับปก ยาวเลย
ตอนที่ออกแบบคนออกแบบค่ะ
โดยเฉพาะคนเก่าไอ้คนใหม่ที่เป็นพนักงานราชการ ก็จะมีราชการสอบ คนพวกนี้ครอบคลุมทั้งหมด
อืม
บัตรทองเป็นคนทั่วไปแต่ก็จะมีคนที่ อยู่ในระบบ แล้วก็ เอาไปใช้ประโยชน์คน
ค่ะ
เป็นอย่างคนเจ็บป่วยมากๆมันอยากให้
เราต้องไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมหรอจ๊ะ
จะทำต้องมีตังค์
ถ้าเตรียมคนได้นะ
จะทำต้องมีตังค์อันนี้ปัญหาคือการจัดเก็บรายได้ มันไม่เพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่จะรับภาระค่าใช้จ่าย อันนี้เป็นปัญหาทางด้านการคลัง เป็นปัญหาหนัก แล้วก็รัฐบาลก็ยังไม่รู้จะทำยังไง
ค่ะ
ไอ้นี่มันเป็นปลายอยู่ เหมือนทุกเรื่อง ทำไมไม่ดูแลเรื่องนั้นทำไมไม่ดูแลเรื่อง